ลองจินตนาการภาพตามนี้นะครับผู้ฟังทุกท่าน
ค่ะ
ภาพของการเป็นทาสในยุคอดีต เอ่อที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยคือการถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน ถูกเฆี่ยนตี
อืม แล้วก็ถูกบังคับให้ใช้แรงงานอย่างไม่มีทางสู้เลยเนาะ
ใช่ครับ แต่สำหรับยุคปัจจุบันมันมีคำกล่าวเปรียบเปรยจากนายกรัฐมนตรี ที่ปรากฏอยู่ในรายงานชุดที่เราเอามากางดูกันในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ครับ
อ่ะฮะ
ซึ่งอธิบายภาพความเป็นจริงอย่างสะเทือนใจ และก็ตรงไปตรงมาที่สุดเลย ท่านเปรียบเทียบแบบนี้ครับว่า หนี้นอกระบบในสังคมเราตอนนี้ มันก็คือการค้าทาสยุคใหม่ดีๆนี่เอง
โห เป็นคำที่แรงแต่เห็นภาพชัดมากนะคะ
ครับ คือเป็นทาสที่ ไม่ได้ถูกล่ามด้วยโซ่เหล็กหนักๆ หรือขังไว้ในกรง แต่ถูกล่ามด้วยตัวเลข ดอกเบี้ยรายวัน และก็บิลทวงหนี้ที่ต่อให้ทำงานหนักแค่ไหน ก็ไม่มีวันจ่ายได้หมด เอาละ เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดูครับ ว่าโครงสร้างของทาสยุคใหม่นี้มันทำงานยังไง
ได้เลยค่ะ การหยิบยกคำว่าทาสยุคใหม่มาใช้นั้นมัน เอ่อสะท้อนให้เห็นถึงกระบวนทัศน์หรือกรอบความคิดที่เปลี่ยนไปของภาครัฐอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เปลี่ยนไปยังไงบ้างครับ
หากเรามองเชื่อมโยงไปถึงภาพรวมจากเอกสารทั้งหมดที่เรามีนะคะ ทางเอกสารด่วนที่สุดจากกระทรวงมหาดไทย
ครับ
รายงานความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังที่อัปเดตตัวเลขล่าสุด ถึงช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อ่าฮะ
แถลงการนโยบายจัดระเบียบสังคม ข่าวปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลาง หรือ ซี ไอ บี ไปจนถึงบทสัมภาษณ์ของโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สิ่งที่รายงานเหล่านี้กำลังบอกพวกเราก็คือ รัฐบาลไม่ได้มองปัญหาหนี้สินเป็นเพียงความล้มเหลวส่วนบุคคลหรือความซวยของคนคนหนึ่งอีกต่อไปแล้วอะค่ะ
อืม คือยกระดับความสำคัญขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ มันถูกยกระดับขึ้นเป็นวาระระดับชาติ เป็นเหมือนโรคระบาดเชิงโครงสร้างที่ต้องใช้การคัดกรองแล้วก็รักษาแบบฉุกเฉินเลย
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นเป้าหมายของการสำรวจแหล่งข้อมูลของเราในวันนี้ เราจะมาถอดรหัสกันว่า รัฐบาลกำลังใช้กลไกอะไรในการรื้อถอนโครงสร้างหนี้สินทั้งระบบ ซึ่งปัจจุบันมีคนไทยติดหล่มอยู่กว่า สิบ ล้านคน
สิบ ล้านคนเลยนะครับ ถือว่าเยอะมาก
ดำๆถึงถูกนำไปมัดรวมอยู่กับคำว่าการจัดระเบียบสังคม และการปราบปรามผู้มีอิทธิพลค่ะ
นี่คือจุดที่มันน่าสนใจมากๆครับ เพราะถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องใช้สรรพกำลังมากมายขนาดนี้ ดึงกลไกทุกอย่างที่มีออกมาใช้ เราต้องไปดูความโหดร้ายของโลกหนี้นอกระบบกันก่อนครับ
อืมมันโหดร้ายขนาดไหนคะในข้อมูลชุดที่เรามี
คือตอนที่ผมอ่านเจอรายงานข่าวชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นการบุกทลายแก๊งเงินกู้นอกระบบทวงหนี้โหดที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ โดยตำรวจสอบสวนกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดย ซี ไอ บี เลย ตัวเลขยอดเงินหมุนเวียนที่ปรากฏในข่าวมันเอ่อสะดุดตาและน่าตกใจมาก เพราะมันสูงถึงกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าเม็ดเงิน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท ไปหล่อเลี้ยงวงจรการปล่อยกู้เถื่อน แค่ในพื้นที่จังหวัดจังหวัดเดียว มันแสดงให้เห็นถึงเครือข่ายที่แบบใหญ่โตมโหฬารมาก
สิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ก็คือประเด็นที่ซ่อนอยู่ในตัวเลข เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนี้ค่ะ
ยังไงครับ
คือความเร็วในการงอกเงยของเม็ดเงินค่ะ ความน่ากลัวมันไม่ได้อยู่ที่ขนาดของเงินทุนตั้งต้นเพียงอย่างเดียวนะคะ
อ่ะฮะ แต่อยู่ที่อะไรครับ
แต่อยู่ที่คณิตศาสตร์ของการคิดดอกเบี้ยที่บีบคั้นผู้กู้จนมุมเลยค่ะ
อืม อย่างเคสของนายบีในรายงานใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ในรายงานข่าวระบุถึงพฤติการของผู้ต้องหารายหนึ่งที่ชื่อนายบี ซึ่งมีรูปแบบการเก็บเงินที่โหดร้ายมาก ข้อมูลระบุว่ากติกาของนายบีคือ สมมุติว่าชาวบ้านไปกู้เงินมา หนึ่งหมื่น บาท
ครับ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเอามาหมุนเวียนค้าขายเนาะ
ใช่ค่ะ เงื่อนไขคือต้องชำระคืนเป็นรายวัน วันละ ห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ วันติดต่อกันค่ะ
ห้ามขาดห้ามเลื่อนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ห้ามขาดห้ามเลื่อนเด็ดขาด ซึ่งเมื่อครบกำหนด ยี่สิบสี่ วัน ยอดรวมที่ลูกหนี้ต้องควักกระเป๋าจ่ายคืนคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
คือฟังเผินๆแบบผ่านๆเนี่ย หลายคนอาจจะรู้สึกว่ากู้หมื่นหนึ่งคืนหมื่นสอง จ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมาแค่ สองพัน บาทในเวลาไม่ถึงเดือน
อืม ดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แลกกับความรวดเร็วในการได้เงินสดมาหมุน มันก็อาจจะดูเหมือนตัวเลขไม่เยอะสำหรับคนที่พอมีกำลังจ่าย แต่ในความเป็นจริงเนี่ยสำหรับคนหาเช้ากินค่ำการต้องหาเงินสดมาวางให้ได้ ห้าร้อย บาททุกวัน โดยที่ยังไม่หักค่ากินค่าอยู่ มันคือความกดดันมหาศาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วความน่าตกใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ หากเราเอาตัวเลข สองพัน บาทใน ยี่สิบสี่ วันนี้ มาเข้าสูตรคำนวณกลับเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปี เพื่อเทียบกับมาตรฐานระบบการเงินปกติ
ครับ เทียบกับธนาคารพาณิชย์ทั่วไป
สิ่งที่ได้คืออัตราดอกเบี้ย มันพุ่งกระฉูดสูงถึง สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ
โห สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ในโลกของการลงทุนหรือการทำธุรกิจ ไม่มีธุรกิจถูกกฎหมายประเภทไหนในโลกที่จะสามารถสร้างผลกำไรมาจ่ายดอกเบี้ยระดับ สามร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีได้หรอกค่ะ
จริงด้วยครับ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
โครงสร้างหนี้แบบนี้จึงเป็นวงจรที่ถูกออกแบบมาอย่างจงใจ ให้ลูกหนี้ไม่มีวันเดินออกไปได้เลยค่ะ พอหาเงิน ห้าร้อย บาทมาจ่ายรายวันไม่ทัน ก็ต้องไปกู้เจ้าที่สอง
เพื่อเอามาจ่ายเจ้าแรก
ใช่ค่ะ วนลูปไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นโศกนาฏกรรมเลย อย่างในข้อมูลจากสำนักข่าววันนิวส์ที่เรารวบรวมมา มีการรายงานเหตุการณ์สลดที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
อ๋อ ข่าวนี้ที่ลูกหนี้ถูกข่มขู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ กรณีนี้ลูกหนี้ถูกข่มขู่คุกคามอย่างหนักจากเจ้าหนี้โหด รังควานจนทนแรงกดดันไม่ไหว ท้ายที่สุดลูกหนี้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
โห น่าเศร้ามากครับ
เพียงเพราะเชื่อว่าถ้าตัวเองตายไป ครอบครัวจะได้เอาเงินค่าฌาปนกิจมาเคลียร์หนี้ก้อนนี้ให้จบๆไป แต่ความโหดร้ายของเรื่องนี้ก็คือ ต่อให้แลกด้วยชีวิตเอาเงินก้อนนั้นมาใช้หนี้
มันก็ยังไม่พอจ่ายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันก็ยังไม่พอจ่ายยอดหนี้ที่บวมพองขึ้นมาเลยค่ะ
เป็นโศกนาฏกรรมที่ตอกย้ำความหมายของคำว่าทาสยุคใหม่ได้อย่างเจ็บปวดที่สุดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
พอเราเห็นภาพความรุนแรงระดับนี้ มันเลยอธิบายได้ชัดเจนเลยว่าทำไมในเอกสารสั่งการของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งออกมาโดยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถึงได้ขีดเส้นใต้แดงเลยครับ
ขีดเส้นใต้ว่ายังไงคะ
จัดหมวดหมู่ให้การปราบปรามหนี้นอกระบบเข้าไปอยู่ในตะกร้าเดียวกับการขับเคลื่อนการจัดระเบียบสังคมเลยครับ
อืมตะกร้าจัดระเบียบสังคมเนี่ย ปกติเขาไว้ใช้ทำอะไรคะ
ปกติตะกร้านี้เขาไว้ใช้ปราบปรามเรื่องใหญ่ ๆ เลยครับ อย่างเช่น สถานบริการผิดกฎหมาย ยาเสพติด การค้ามนุษย์ อาวุธปืน การพนัน และก็การเฝ้าระวังผู้มีอิทธิพลครับ
รัฐนะคะ ว่าเครือข่ายเงินกู้นอกระบบขนาดใหญ่ที่มีเงินหมุนเวียนหลักสิบล้านเนี่ย ไม่สามารถดำเนินธุรกิจอยู่โดดเดี่ยวได้หรอกค่ะ
อ่าฮะ หมายถึงต้องมี backup ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พวกเขามักจะมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ มีการใช้กำลังข่มขู่ และอาจมีสายป่านที่เกี่ยวพันกับเงินสีเทาจากอาชญากรรมประเภทอื่น ๆ ด้วยค่ะ
อืม
การสั่งการให้จัดระเบียบสังคมในมิตินี้ จึงเปรียบเสมือนการตีวงล้อม เพื่อจัดการกับโครงสร้างเครือข่ายอาชญากรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ไปตามจับคนทวงหนี้ปลายแถวอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่จับลูกกระจกแล้วจบ
ทีนี้พอโจทย์มันใหญ่ระดับชาติ แล้วก็เกี่ยวพันกับโครงสร้างอิทธิพลมืดขนาดเนี้ย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า รัฐบาลเขามีกลไกหรือแผนปฏิบัติการยังไง ที่จะมารื้อถอนโครงสร้างนี้
ค่ะ ในข้อมูลระบุไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ซึ่งพอกางแผนของกระทรวงมหาดไทยดูเนี่ย จะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้ใช้แค่กำลังตำรวจเดินสายจับกุมแบบยุคก่อนๆ แต่มีการนำระบบราชการและเทคโนโลยีเข้ามาเป็นเครื่องมือหลักด้วยครับ
โอ้ เริ่มใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยแล้ว
ใช่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่การเปิดประตูให้ประชาชนที่เป็นหนี้เข้ามาลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์เลยครับ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยออกแบบให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าไทยดีครับ
การดึงแอปพลิเคชันไทยดีเข้ามาเป็นด่านแรกของการแก้ปัญหา ถือเป็นการอุดช่องโหว่เรื่องความกลัวอิทธิพลมืดได้ดีทีเดียวเลยนะคะ
จริงครับ เพราะไม่ก่อนถ้าจะไปแจ้งความทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ ในอดีตการที่ชาวบ้านจะต้องเดินเข้าไปที่อำเภอหรือโรงพักเพื่อแจ้งความจับเจ้าหนี้ มันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกดักทำร้าย
หรือถูกข่มขู่จากสายข่าวของกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่นั่งอยู่แถวนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ แต่พอปรับมาใช้ระบบออนไลน์ ขั้นตอนมันเหลือแค่การดาวน์โหลดแอป ยอมรับเงื่อนไข สแกน คิว อาร์ Code เพื่อยืนยันตัวตน แล้วกรอกข้อมูลรายละเอียดของหนี้สินลงไป
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับแบบนี้
ใช่ค่ะ ข้อมูลจะถูกส่งตรงเข้าสู่ระบบส่วนกลางทันที ทำให้ลูกหนี้รู้สึกปลอดภัยขึ้นในการขอความช่วยเหลือค่ะ
แต่แน่นอนว่ารัฐก็ไม่ได้ทิ้งกลุ่มคนที่อาจจะเข้าไม่ถึงเทคโนโลยี หรือผู้สูงอายุในพื้นที่ห่างไกลนะครับ
รัฐมีช่องทางสำรองให้พวกเขาใช่ไหมคะ
มีครับ โดยยังเปิดช่องทางคู่ขนานให้สามารถเดินเข้าไปติดต่อที่ศูนย์ดำรงธรรม ที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักงานเขต เพื่อให้เจ้าหน้าที่จัดการคีย์ข้อมูลเข้าระบบให้ได้เช่นกันครับ
อ่าฮะ เป็นการครอบคลุมทุกกลุ่มเลยนะคะ
ทีนี้พอข้อมูลลูกหนี้ทั้งหมดไหลเข้ามารวมกันในระบบส่วนกลางแล้ว ขั้นตอนการรับไม้ต่อจากนี้แหละครับ ที่ผมมองว่าเป็นการทำงานเชิงรุกที่น่าสนใจมาก
น่าสนใจยังไงคะ
เพราะเราจะเห็นยุทธศาสตร์การทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครอง ซึ่งก็คือนายอำเภอ ปลัดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กับตำรวจแบบบูรณาการกันจริง ๆ ครับ
อืม ปกติเรามักจะเห็นภาพการทำงานที่แยกส่วนกันเนอะ
ใช่ครับ ฝ่ายปกครองดูแลชุมชนไป ตำรวจก็จับโจรไป แต่งานนี้เขาเดินลงพื้นที่ด้วยกันเลยครับ
หากเรามองเชื่อมโยงไปถึงภาพรวมนะคะ การปรับเปลี่ยนบทบาทและวิธีคิดในการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างสิ้นเชิงแบบนี้มันน่าสนใจมากค่ะ
ครับ
ในบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจโทอาชญานไกรทอง โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านได้อธิบายไว้อย่างเห็นภาพเลยนะคะว่า วัฒนธรรมการทำงานที่ผ่านมา ตำรวจมักจะสวมบทบาทอยู่ปลายเหตุค่ะ
ปลายเหตุหมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าต้องรอให้เกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกาย มีการสาดสีใส่บ้าน ข่มขู่หรือทำลายข้าวของเสียก่อน
อ๋อ ตำรวจสายตรวจถึงจะเข้าไประงับเหตุได้
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ต้องรอให้ผู้เสียหายหอบหลักฐาน มานั่งแจ้งความดำเนินคดีที่โรงพัก กระบวนการทางกฎหมายถึงจะเริ่มขยับได้ค่ะ
ก็คือต้องรอให้เลือดตกยางออกหรือมีความเสียหายเกิดขึ้น อย่างเป็นรูปธรรมก่อน กฎหมายถึงจะเอื้อมมือเข้าไปถึงตัวเจ้าหนี้ได้
นโยบายใหม่นี้จึงเข้ามาพลิกกระดานการทำงานเลยค่ะ
พลิกยังไงครับ
โดยกำหนดให้ฝ่ายปกครองที่ใกล้ชิดชาวบ้านที่สุดอย่างนายอำเภอหรือกำนันจับมือกับหัวหน้าสถานีตำรวจในพื้นที่ เดินสายลงพื้นที่เข้าหาชุมชนด้วยตัวเองเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ชาวบ้านเดินมาหาความยุติธรรมที่โรงพักอีกต่อไปแล้ว
โอ้โห เป็นการทำงานเชิงรุกมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เจ้าหน้าที่จะเข้าไปรับบทเป็นคนกลาง ตั้งโต๊ะไกล่เกลี่ยในพื้นที่ เชิญทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้มานั่งหันหน้าคุยกัน เอาข้อเท็จจริงและสัญญากู้ยืมมากางบนโต๊ะ เพื่อคำนวณหาตัวเลขหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยที่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
แล้วถ้าเจอส่วนที่คิดดอกเบี้ยเกินล่ะครับ
อะไรที่คิดดอกเบี้ยเกินอัตราหรือผิดกฎหมายก็ต้องเคลียร์ให้จบและปรับโครงสร้างกันตรงนั้นเลยค่ะ
ชัดเจนมากครับ
ซึ่งข้อมูลจากโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุชัดเจนเลยนะคะว่าพื้นที่ที่ถูกขีดเส้นแดงให้ต้องเร่งดำเนินการลงพื้นที่ตั้งโต๊ะไกล่เกลี่ยเป็นพิเศษคือพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เพราะสองภาคนี้มีสถิติปัญหาหนี้นอกระบบสะสมอยู่เยอะใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะสะสมอยู่เป็นจำนวนมากเลย
การให้ตำรวจกับนายอำเภอลงไปนั่งเป็นประธานโต๊ะไกลเกลี่ยเนี่ย มันเป็นการสร้างอำนาจต่อรองให้ลูกหนี้ได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ
ใช่ค่ะชาวบ้านก็อุ่นใจขึ้นด้วย
แต่เวลาเราพูดถึงนโยบายระดับชาติที่สั่งการลงมาจากส่วนกลางเนี่ย ผู้ฟังทุกท่านน่าจะเคยเห็นภาพคล้ายๆกันนะครับ คือช่วงแรก ๆ ก็คึกคัก
ทำงานกันแบบไฟไหม้ฟางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอผ่านไปสักพักข่าวเริ่มเงียบ ทุกอย่างก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ทางกระทรวงมหาดไทยเขามีการอุดรอยรั่วเรื่องความหลาหลวมตรงนี้ยังไงบ้างครับ จากเอกสารที่เรามี
ความแยบยลของระบบราชการถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือบังคับบัญชาในจุดนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ เขาใช้ระบบอะไรบังคับ
หากเราเจาะลงไปดูในรายละเอียดของเอกสารสั่งการด่วนที่สุดจากกระทรวงมหาดไทยจะพบว่ามีการกำหนดเงื่อนไขชี้ขาดที่น่าสนใจมากค่ะ
เงื่อนไขอะไรครับ
นั่นคือการนำเอาเรื่องการรายงานผลการจัดระเบียบสังคมและการแก้หนี้นอกระบบไปผูกติดเป็น เค พี ไอ หรือดัชนีชี้วัดผลงานหลักในการประเมินผลการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ทุกระดับเลยค่ะ
โหพอเอาเก้าอี้ เอาความก้าวหน้าในอาชีพราชการมาผูกติดกับตัวเลขผลงานการแก้หนี้แบบนี้
ค่ะ
คือถ้าแก้หนี้ในจังหวัดไม่ลดลง นายอำเภอหรือผู้ว่าก็อาจจะมีสะเทือนถึงขั้นประเมินผลงานไม่ผ่านได้เลย งานนี้มีหนาวแน่ ๆ ครับ
การกดดันยังไม่จบแค่นั้นนะคะเอกสารยังบังคับกรอบเวลาด้วยค่ะ
บังคับแบบรายเดือนเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะทุกจังหวัดและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องรายงานผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรคและความคืบหน้าให้กระทรวงมหาดไทยส่วนกลางรับทราบภายในทุกวันที่ สามสิบ ของเดือนค่ะ
ต้องรายงานผ่านระบบไหนครับ
โดยต้องกรอกข้อมูลผ่านระบบ Google Form ซึ่งระบุชัดเจนว่ารอบการรายงานครั้งแรกเริ่มต้นไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
อ่าฮะ เริ่มไปแล้วด้วย
การใช้เครื่องมืออย่าง เค พี ไอ มาเป็นแส้หวดและมีตารางการรายงานผลรายเดือนที่ชัดเจนแบบนี้เป็นการบีบให้กลไกของรัฐตั้งแต่ระดับจังหวัดลงไปถึงระดับตำบลต้องขยับตัวและลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
จะมาทำเอกสารรายงานแบบขอไปทีหรือลูบหน้าปะจมูกไม่ได้อีกแล้ว
ถูกต้องค่ะไม่ได้แล้วเพราะตัวเลขที่ส่งเข้าส่วนกลางมันจะสะท้อนประสิทธิภาพการทำงานของผู้ว่าโดยตรงเลยค่ะ
ฟังดูเอาจริงเอาจัง แล้วก็เห็นภาพการขับเคลื่อนของระบบราชการที่แน่นหนามากครับ ทั้งฝั่งตำรวจที่ต้องลงพื้นที่จริง ฝั่งปกครองที่โดนบีบด้วย เค พี ไอ รายเดือน
ใช่ค่ะทำงานประสานกันแบบไม่ให้มีช่องโหว่เลย
แต่พอเราเห็นภาพการกวาดล้างแบบถอนรากถอนโคน ทั้งจับกุม ทั้งตั้งโต๊ะบีบให้ลดดอกเบี้ย มันเกิดความรู้สึกเสียวสันหลังเหมือนกันนะครับ
ยังไงคะ กังวลเรื่องอะไร
ว่าถ้าเราทุบหม้อข้าวแก๊งหนี้นอกระบบจนแตกหมด กวาดล้างจนนายทุนไม่กล้าปล่อยกู้ และชาวบ้านตายดำๆที่เขาเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้เงินด่วนฉุกเฉิน อย่างเช่นพรุ่งนี้ลูกเปิดเทอม
หรือพรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน
ใช่ครับ หรือพ่อแม่ป่วยกระทันหัน เขาจะหันหน้าไปพึ่งใครล่ะครับ ในเมื่อการเดินเข้าไปกู้ธนาคารพาณิชย์ ปกติก็มักจะติดเงื่อนไขมากมาย หรือกู้ไม่ผ่านเพราะไม่มี statement
สิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้ก็คือความว่างเปล่าตรงนี้แหละค่ะ คือความเสี่ยงที่สุดของการแก้ปัญหาแบบมิติเดียว
อ่าฮะ
การใช้เงินที่มีอยู่ก็จะบีบให้วงจรเถื่อนนี้กลับมาอีก และอาจจะกลับมาในรูปแบบที่ซ่อนเร้น และโหดร้ายกว่าเดิมด้วยซ้ำค่ะ
แล้วรัฐเขามีทางออกรองรับไว้ไหมครับ
มีค่ะ ซึ่งจากข้อมูลของกระทรวงการคลังที่เรามี รัฐบาลตระหนักถึงสุญญากาศตรงนี้ดีค่ะ จึงได้เตรียมทางออกคู่ขนานเอาไว้ นั่นคือการผลักดันระบบที่เรียกว่า Pico Finance
Pico Finance
หรือสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดภายใต้การกำกับของรัฐค่ะ
ขอขยายความเรื่อง Pico Finance ให้พวกเราเห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดนะครับ ระบบนี้เปรียบเสมือนการเปิดประตูบานใหญ่ ให้บรรดาเจ้าหนี้นอกระบบทั้งหลาย หรือคนที่มีเงินทุนและอยากปล่อยกู้ ที่เคยทำธุรกิจแบบหลบๆซ่อนๆ ให้สามารถก้าวเข้ามาอยู่ในแสงสว่างครับ
อืม ก็คือทำให้มันถูกกฎหมายไปเลย
ใช่ครับ จดทะเบียนตั้งบริษัทหรือตั้งห้างหุ้นส่วน แล้วปล่อยกู้ให้กับชาวบ้านในจังหวัดของตัวเองได้อย่างถูกกฎหมายเลย แต่มีข้อแม้ที่เข้มงวดคือ ต้องคิดดอกเบี้ยในอัตราที่เป็นธรรมตามเพดานที่รัฐกำหนด
ค่ะ
และห้ามมีพฤติกรรมการทวงหนี้แบบโหดเหี้ยม ข่มขู่หรือใช้ความรุนแรงเด็ดขาดครับ
การสร้าง Pico Finance คือยุทธศาสตร์การดึงเงินนอกระบบที่เคยเป็นเงินมืด ให้เข้ามาอยู่ในระบบการกำกับดูแลที่โปร่งใสค่ะ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ ตัวเลขล่าสุด
ตัวเลขผลลัพธ์จากรายงานความคืบหน้าของกระทรวงการคลังที่อัปเดตล่าสุดณวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่ามีการเติบโตที่ก้าวกระโดดและน่าสนใจมากค่ะ
ครับ
ข้อมูลระบุว่ามีประชาชนที่เคยตกเป็นเหยื่อหนี้นอกระบบ ได้รับการอนุมัติความช่วยเหลือทางการเงินผ่านสินเชื่อต่างๆของสถาบันการเงินของรัฐ เช่น ธนาคารออมสิน และธกสไปแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รายค่ะ
โหแสนกว่ารายเลยครับ
คิดเป็นยอดเงินที่รัฐอนุมัติเพื่อช่วยเหลือรวมทั้งสิ้นกว่า สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาทค่ะ
และตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นว่าฝั่งผู้ปล่อยกู้เอง ก็เริ่มปรับตัวเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นเรื่อยๆ คือจำนวนผู้ประกอบการ Pico Finance ครับ
ตัวเลขผู้ประกอบการมีเท่าไหร่คะตอนนี้
ข้อมูลในรายงานระบุว่า ขณะนี้มีนิติบุคคลที่ได้รับใบอนุญาตและเปิดดำเนินการปล่อยกู้รายย่อย ไปแล้วถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ
กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยไหมคะ
กระจายครอบคลุมอยู่ใน เจ็ดสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศเลยครับ และที่สำคัญคือ มียอดการอนุมัติสินเชื่อให้ประชาชนรายย่อย สะสมไปแล้วกว่า ห้าจุดเจ็ด ล้านบัญชี
โอ้โห ตัวเลขสูงมาก
คิดเป็นเม็ดเงินที่สูบฉีดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจฐานรากกว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท นี่แสดงให้เห็นว่า โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อย ที่ไม่สามารถเข้าถึงธนาคารใหญ่ได้กำลังถูกสร้างขึ้นมารองรับ และทำงานได้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วครับ
ภาพที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะ หากเรามองทะลุจากเรื่องหนี้นอกระบบไปสู่ภาพรวมของนโยบายรัฐบาลทั้งหมด
ครับ มีประเด็นอื่นอีกเหรอครับ
จากรายงานของข่าวช่องวัน จะเห็นว่ารัฐบาลกำลังทำหน้าที่เหมือนแพทย์ที่กำลังทำทรีอาจหรือการคัดกรองผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินค่ะ
อ๋อ แยกตามระดับความรุนแรงของอาการ
ใช่ค่ะ รัฐได้ได้พุ่งเป้าไปที่หนี้นอกระบบเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีความพยายามในการรื้อโครงสร้างหนี้นอกระบบ ควบคู่ไปกับหนี้ในระบบพร้อม ๆ กันด้วยค่ะ
นี่ในระบบนี่เขาแบ่งกลุ่มยังไงครับ
มีการจัดหมวดหมู่ลูกหนี้ในระบบออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ เพื่อให้สามารถจ่ายยา หรือให้ความช่วยเหลือได้ตรงกับอาการของโรคมากที่สุดค่ะ
ใช่เลยครับ เขาแบ่งกลุ่มอาการไว้ชัดเจนมาก กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัย
กลุ่มนี้รัฐช่วยยังไงคะ
กลุ่มนี้รัฐก็จะเข้าไปช่วยด้วยมาตรการพักชำระหนี้เพื่อต่อลมหายใจครับ ส่วนกลุ่มที่ สอง คือกลุ่มข้าราชการ ครู ตำรวจ ทหาร ซึ่งมักจะมีปัญหาหนี้สหกรณ์หรือสถาบันการเงินทับซ้อนกันหลายก้อน
อืม มักจะโดนหักเงินเดือนจนไม่เหลือใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รัฐก็เข้ามาจัดการโดยใช้การบังคับใช้กฎหมายกำหนดเพดานการหักเงินเดือน ไปชำระหนี้ว่าหักแล้วต้องเหลือเงินสดให้เขาดำรงชีพได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนครับ ไม่ใช่หักจนเหลือเงินเข้าบัญชีแค่หลักร้อยบาท
ถือว่าช่วยต่อลมหายใจได้เยอะเลยนะคะ แล้วกลุ่มที่ สามล่ะคะ
กลุ่มที่ สาม คือ กลุ่มลูกหนี้กยศ หรือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ซึ่งมีจำนวนประชากรในกลุ่มนี้มากกว่า ห้า ล้านคนครับ
ห้า ล้านคน ถือเป็นกลุ่มใหญ่มาก
ใช่ครับ รัฐก็มีแนวทางในการปรับแผนการผ่อนชำระให้ยืดหยุ่น เหมาะสมกับรายได้ในปัจจุบัน แล้วก็ลดภาระต้นทุนให้รวดเร็วขึ้นครับ
การแยกย่อยและแก้ปัญหาทั้ง สี่ กลุ่มนี้ พร้อมๆ กับการทลายหนี้นอกระบบ สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่จะล้างไพ่หนี้สินทั้งกระดานของประเทศเลยนะคะ
ครับ เป็นการแก้ปัญหาแบบองค์รวมจริง
แต่ประเด็นที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งทั้งนายกรัฐมนตรีและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กล่าวย้ำตรงกัน และเรามองว่านี่คือแก่นสำคัญที่สุดที่ตัดสินความสำเร็จของการแก้ปัญหาเลยก็คือ
ๆ คืออะไรครับ
ต่อให้รัฐจะมีมาตรการช่วยเหลือที่ครอบคลุมแค่ไหน มีแอปพลิเคชันที่ล้ำสมัย มีระบบไกล่เกลี่ยที่ยอดเยี่ยมเพียงใด หรือมีแหล่งเงินกู้อย่าง Pico Finance มารองรับ
อ่ะฮะ
สุดท้ายแล้วการแก้ปัญหานี้จะยั่งยืนและปิดประตูการกลับไปเป็นหนี้ซ้ำซากได้ไหม ต้องกลับมาเริ่มต้นที่รากฐานสำคัญค่ะ
นั่นก็คือวินัยทางการเงินใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วินัยทางการเงินของตัวประชาชนเองด้วย การปรับโครงสร้างหนี้เป็นเพียงการรักษาตามอาการ แต่การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน คือการป้องกันโรคในระยะยาวค่ะ
เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเอามากางดูกันในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพที่กว้างและลึกซึ้งมากครับ ปัญหาหนี้นอกระบบไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือความผิดพลาดของใครคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ แต่มันเป็นปัญหาโครงสร้างเนาะ
ใช่ครับ มันคือปัญหาระดับโครงสร้างสังคมที่ฝังรากลึก ซึ่งตอนนี้เรากำลังเห็นการใช้สรรพกำลังจากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันจัดการ
ไล่มาตั้งแต่การจับกลุ่มเลย
ตั้งแต่การใช้อำนาจเด็ดขาดของตำรวจสอบสวนกลาง ในการกวาดล้างเครือข่ายระดับ สิบ ล้าน การดึงเอาระบบ เค พี ไอ มาผูกมัดผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการฝ่ายปกครอง ให้ต้องตื่นตัวลงพื้นที่
ค่ะ
การพลิกบทบาทตำรวจให้เดินเข้าหาชุมชน เพื่อเป็นกาวใจตั้งโต๊ะไกล่เกลี่ย ไปจนถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างแอปไทยดี เพื่อรับเรื่องร้องเรียน
แล้วก็การเปิดช่องทางน้ำใหม่อย่าง Pico Finance ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้คือการขยับตัวครั้งประวัติศาสตร์ ของเครื่องจักรกลภาครัฐขนาดใหญ่ เพื่อจัดการกับปัญหาทาสยุคใหม่ ที่กัดกินสังคมไทยมายาวนานครับ
ก่อนที่เราจะคุยกันจบในวันนี้ จากข้อมูลตัวเลขและนโยบายทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันมา มีคำถามหนึ่งที่อยากชวนให้ทุกคนได้ลองนำไปขบคิดต่อยอดค่ะ
คำถามว่าอะไรครับ
หากยุทธศาสตร์การกวาดล้างของรัฐบาลครั้งนี้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จนถึงขั้นสามารถทลายเครือข่ายหนี้นอกระบบรายใหญ่ ๆ ระดับประเทศได้สำเร็จ
ครับ
เม็ดเงินมหาศาลนอกระบบที่เคยหมุนเวียนสร้างผลกำไรจากการปล่อยกู้โหดๆ ยกตัวอย่างเช่น กรณีเม็ดเงิน เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทที่จังหวัดลำปางที่ถูกตำรวจ ซี ไอ บี ยึดและจับกุมไป
อ่าฮะ
เงินพวกนี้จะไปไหนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทุกท่านคิดว่าสายธารของเงินสีเทาก้อนมหึมาเหล่านี้ จะถูกกลุ่มผู้มีอิทธิพลโยกย้ายไปลงทุนในเครือข่ายอาชญากรรมรูปแบบไหนต่อไปในอนาคตคะ ในเมื่อการปล่อยกู้เถื่อนไม่ใช่การลงทุนที่คุ้มค่าและปลอดภัยสำหรับพวกเขาอีกต่อไปแล้ว
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าคิดตามมาก ๆ ครับ
สิ่งนี้ตอกย้ำให้เห็นว่าการรู้เท่าทันกลโกง และการสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยความรู้ความเข้าใจทางการเงิน จึงเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อ หรือหลวมตัวเข้าไปเป็นเครื่องมือฟันเฟืองของวงจรเหล่านี้ ไม่ว่าในอนาคตมันจะเปลี่ยนหน้าตาหรือแปลงร่างไปเป็นรูปแบบไหนก็ตามค่ะ